สวัสดีครับสวัสดีต้อนรับพี่น้องขอสู่ของผู้กองลูกชาวนาครับ วันนี้กับพ่อพ่อกันเป็นประจำคือเก่าครับ วันนี้ดีพาพี่น้องมาอยู่ที่สอ ลุงโลดแบ็คโคที่นครปฐมครับ เป็นรถโคแมคโครน้ำเข่าจากนอกครับ วันนี้ก็จะดูหาเบื้องตัวนี้เป็นโกเบร้อยสามสิบขีดแปดครับโกเบร้อยสามสิบขีดแปด เครื่อง เป็นเครื่องมิตซูบิชิ เครื่องมิตซูเก้าสิบสามแรงม้า ไปแท็กก็อยู่ที่ห้าสิบเซนครับ แท็กห้าสิบเซน ทางร้านเพิ่นกำลังเทระบบเบิ้งอยู่ครับ มีร้อยสามกับร้อยสี่ อยู่ระหว่างช่วงตัดสินใจว่าสิเอาตัวไหน ก็ลองมาทำงานเบิ้งเครื่องจะโหลดบ่โหลด ไปแท็กจะเล็กหน่อยสามสิบเซน ปั๊ม เค สาม วี โอ้โหจัดเถอะวะ ตัวแรงอยู่สัน ก็มีให้เลือกหลายรุ่นครับตอนนี้ก็สนใจเป็นโกเบครับ โอ้เครื่องเครื่องจะโหลดว่าไง ลองเทสครับลองทำงานจากชั่วโมงนึงครับ หรือมากกว่านั้นจนเครื่องมันร้อนถึงจะรู้ว่าเครื่องโหลดว่าโหลดนะครับ ปั๊มตัวเดินก็แรง สอนลุงโลดแมคโครครับนครปฐม
ในสุดแล้วเพียงแสงโทรดิ
อ่ะเอาเราคนขับมาด้วยครับ เอามาลองแมคโครครับ ตัวนี้เป็นโกเบ เอ เค หนึ่งสามศูนย์ซูเปอร์ เอาใส่โหมดธรรมดาดูนะ โหมด S อะ
เบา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 ได้ได้นะ
เบารอบเครื่องแล้วก็ใส่โหมด S
กดหน้าจอ
หน้าจอ เดี๋ยวกดเดี๋ยวเขาเป็น
อ่ะไปทำให้แกดูหน่อย เอาเอาโหมด S ก็พอ
ธรรมดาครับ
อ่า วัฒนัท มัน
โดยยาก
มันไม่มีตัวที่ปรับ control
แล้วถ้าว่าพนักงานอ่ะเข้าแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมต้องปรับให้
แคท ถ้ารู้นะแคท
ไม่มีที่สับ control มามี
ต้องกลับสาย
ต้องปรับสาย
ต้องกลับสาย
แล้ว แบบนี้ หัวรถนั่นเร็ว
เลี้ยวพ้น
บ่เลี้ยวหรอก
ถ้าคนนู้นเป็นแคท
control มันสวิงสุกไปหนาเด้ดึงกำลังเด้
คันไอ้คันแรก
พวกว่าข้างสิเด้
คือเขาขับ control สากลอยู่มันนี่ control แคทแต่นี่ control เขามาสูตรเดิม
เออ
เออ
ถ้าคนนู้นนะแคท
มันสับเป็นแคทได้ไหม ได้เออได้ได้
กลับสาย ได้กลับสาย
ได้ มีปัญหาเลยท่านสับได้ ผมจะผมพูดลึกคึกคักไปมันโทษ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  เราแห้งเร็ว
เพราะเพราะถ้าถ้ามันที่เป็นตัวถ้าเป็นตัวไอ้นามิส เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยมันยังมีปรับเลยปรับ control ได้เลย
นี่จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ อ่าเนี่ย
เนี่ยอ่า
อย่างเงี้ยจับได้
บ่เป็นหยังหรอกครับ
แต่ตัวนี้มันจะอยู่อยู่อยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
ได้ ได้
ครับครับไทยเอาครับ ครับผมเป็นแค่นะ
นี่ขนาดเป็นสามคน
เรื่องเที่ยงดี
เจ๊กี้ไอ้ นี่มันจะเหลือบ่หลายมันจะแหลมแหลมแล้วเหลือแหลมแหลม
เลี้ยงเลย
คน
เดิน
คนขับมัวชำนาญครับมาดูร้อย
นะ
สามสิบ เอ เค ร้อยสามสิบเป็น control cat ลองดูอีกครั้งครับ เอ เค ร้อยสามสิบขีดแปดซูเปอร์ครับ เก่านอกเก่านอกที่สอ รุ่งโรจน์แมคโครจังหวัดนครปฐม อ่าเรียบร้อย ข้อแบตล้ม ดูข้างในครับคอนโซลข้างใน โอ้ตัดสินใจลำบากเลยทีเนี้ย ดูองค์ดูเอวยังไง บวมไหมเนาะ
ว่ารถผมมันปวดเนี่ยบอกกัน เนี่ยเอวมันดีกว่าเนี่ย
แม่นบ่นะ แอล ดี ก็ดี
ปวดได้แหละเอวคันนี้ปวดมันตีมันมีความเล่นหรอก
เครื่องนี้นะเป็นไง
เครื่องผมผ่านผ่านอยู่แล้ว ก็ขั้นนั้นบ่ผ่านหรอกเครื่องนั้นน่ะ ตัด
อืม
ไปสั่งหน้าเนี่ย
มีใบใบแท็กห้าสิบเซน
แล้วเราไม่ได้ลุยลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่พวกนี้นะฟาร์มใหญ่พวกนี้นะใหญ่กว่าเล็กเนี่ยถ้าฟาร์มเลยนะคนว่า ความใหญ่มากมันจะ
ดูล่า
เป็นช่วงล่าง
เออ
อืมแห้งวะน่ะ
ไว้ไว้แห้งครับแห้งอยู่ปั๊มบ่มีเยี่ยม
เราไปจะได้ไม่ได้เอาไปเก็บเยอะหรือนี่
ไว้ก็แคบตกไหลว่ะเนาะ คือว่าว่าแล้ว
เครื่องมิตซูบิชิ เก้าสิบสามแรงมา
เครื่องก็แห้งติดเครื่องตัวนี้แล้ว
โอ้
มัน
หลักๆก็เครื่องมันนี่นะหลักๆแพ้ control เพียงเนี่ยแห่งอยู่ข้างหน้า
อืมเยี่ยม
อืม เอวไม่หลวม
เอวนี่แน่นปึ๊กเลย
หมดคันเนี่ย โอ้
ใช่
คันนี้มันคือ
ผู้กองดึงเบิ้งหรือ
คันนี้ยังไม่เบิ่ง
ยังเป็น
ได้อยู่
นั่นอยู่
ยังเป็นสีทองอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ ยังเป็นสีทอง คันนี้มันสี่พันสี่พันชั่วโมง ร้อยสามสิบอย่างไร
เหมือนจะได้สอบบ่ หรือว่าจะได้สาวกินรถเลย
เดี๋ยว เขาก็ต้องลองดูแล้ว เครื่องมันร้อนถึงจะรู้อ่ะ เครื่องมันร้อนถึงจะรู้ว่ามันมันโหลดบ่โหลดอ่ะ ตัวนี้ไม่มีตัวสับ control นะครับ กอง สภาพ แห้งๆอยู่ เอว อ่ะดูปั๊มดิ ปั๊ม ปั๊มก็ยัง แห้งครับไม่มีรั่วไม่มีซึม ปั๊มแห้งๆ ปั๊ม เค สาม วี อ่ะถ้าบอกจำบ่ผิดนะครับพี่น้องนะ ถามว่า เยอะไหมเนี่ย ปั๊ม เค สาม วี อ่ะพาพี่น้องมาเบิ้งแผล control ครับ ก็ไม่มีรั่วมีซึมก็แห้งๆอยู่ สภาพก็แห้งๆไม่รั่วไม่ซึม ก็เก็บสีบางจุด <coughs> นะมึงดูบูสลัก บูสลัก ทำใหม่ไม่หลวม ปุ้งกีสี่ฟัน น่าจะอยู่สัก ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตร บูสลัก อ่าอยู่นี่ก็มีไมโครให้เลือกหลายรุ่นครับ อ่ะก็ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังของผู้กองลูกชาวนาครับมีอย่างจะอัปเดตและคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งตลอดครับขอบคุณครับ